วันนี้เราขอเสนอเมนูขนมครก วิธีทำ นำแป้งสำเร็จรูปสำหรับทำขนมครกตราโกกิ 1 ถุง ลงในภาชนะ แล้วค่อยๆเทน้ำกะทิลงไป คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเติมน้ำร้อนแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน เตรียมไว้ วิธีทำหน้าขนมครก ใส่หัวกะทิ เกลือ น้ำตาลทรายลงในอ่างผสม แล้วคนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ตั้งเบ้าขนมครกบนเตาให้ร้อน จากนั้นใช้แปรงทาน้ำมันพืชให้ทั่ว หยอดส่วนตัวขนมครกลงเบ้าประมาณ 3 ส่วน 4 ของเบ้าแล้วปิดฝาประมาณ 3 นาที เปิดฝาแล้วหยอดส่วนของหน้าขนมครกให้เต็มเบ้าแล้วปิดฝาอีกประมาณ 1 นาที เปิดฝารอจนตัวขนมครกเหลืองและกรอบบริเวณขอบบนแล้วจึงแคะออกจากเบ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานกับเมนูขนมครก